นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ สิเฮ็ดอันเปียกบักโมค่ะ ผู้ใดเคยกินบ่ เดี๋ยวจะเอามาให้กินอ่าง เดี๋ยวจะกินอ่างให้เบิ่ง ขูดออกให้หมดเลยเนี่ย แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้พร้อมเนี่ย มันเป็นคือจั่งหนังหมู เออ กูผ่าแล้วไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ได้มีผิดถูกหรอก ผ่าก่อนหลังก็ได้ นี่ นี่ แล้วก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เขาเอิ้นปิ้งหนังหมู
หนังหมู หนังหมู
นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาคอยดูนะคะ เปลือกก็ไม่ทิ้งค่ะ คิดเอาโลด เขาเอิ้นบ่มีสิกินก็เลยเฮ็ดแบบนี้ สิมาถนอมอาหารหยัง ทุกข์สมัยตะกี้ บักโมปลูกอยู่นำไฮ่หั่นทุกข์ กินนั่นแล้วแล้วก็กินเปลือกมันพร้อมนี่ สมัยตะกี้ ทุกข์แฮงนี่ เฮ็ดจั่งซี้ คนรวยบ่เคยกินดอก จะบอกให้นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็ค่อยไปแช่ แช่น้ำปลาร้า ปิ้งแล้วค่ะ อันนี้ปิ้งเปียกบักโมปิ้งแล้วค่ะ นี่จะได้แบบนี้นะจ๊ะ จะบอกเลยว่าแซ่บ นี่เห็นบ่ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหน้า บอกเลยว่าเป็นอาหารรสค่ะ